สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ In The Beninging Day นะครับหลังจากที่เราผ่านมาแล้วนะครับถึง3 EP ครับวันนี้เราจะเข้าสู่เรื่องราวเกี่ยวกับบทความนะครับหรือว่าเทคนิคที่ดีๆต่างๆครับที่จะเอามาเล่าให้กับคุณผู้ชมนะครับได้ฟังกันนะครับส่วน EP ที่ 4 นี้ครับเราจะมาพูดเรื่องของ3กุญแจสำคัญครับในการเปลี่ยนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ครับให้เป็นไปได้ครับก็วันนี้นะครับเป็นเนื้อหาที่ผมตั้งใจมาเพราะว่าผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับต่อทุกๆคนนะครับเพราะว่าในชีวิตของเรานะครับเราเนี่ยมักจะตั้งเป้าหมายครับหรือว่าคิดอยากจะเป็นเนี่ยในสิ่งที่ดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะครับหรือว่าพอทำไปสักพักนึงเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันดูเป็นไปไม่ได้ครับวันนี้ครับ3กุญแจสำคัญครับที่จะมาช่วยปลดล็อกให้เราทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้นะครับซึ่งเนื้อหาที่ผมเอามาในวันนี้ครับเป็นเนื้อหาที่อยู่ในงานสัมมนาของคุณโทนี่ โรบินนะครับเนื่องจากผมนะครับไม่เคยไปเข้างานสัมมนาของคุณโทนี่ โรบินครับแต่มีโอกาสครับได้ฟังพอดแคสต์ของเขานะครับซึ่งเขาก็เอาเรื่องนี้ครับมาพูดในพอดแคสต์ของเขานะครับแล้ววันนี้ครับได้แปลแล้วก็ได้สรุปนะครับมาให้กับทุกๆท่านฟังเลยครับว่ามันเป็นประโยชน์มากเลยนะครับในการที่เราเนี่ยจะรู้3กุญแจนี้ครับซึ่ง3กุญแจเนี่ยครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายๆครับที่เราเนี่ยอาจจะมองข้ามไปครับถ้าเรามีครบนะครับทำตามคำแนะนำได้ครบเนี่ยผมว่าบนโลกใบนี้ครับเราสามารถทำอะไรก็ได้นะครับหรือว่าทำทุกอย่างเนี่ยที่เราใฝ่ฝันเนี่ยให้มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับซึ่งในงานสัมมนาของเขาเนี่ยก็เป็นสัมมนาที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็โด่งดังครับมีคนในประเทศไทยหรือว่าในเอเชียนะครับหรือทั่วโลกเนี่ยเข้าร่วมงานสัมมนานี้กันเยอะมากครับวันนี้ครับจะเอาเนื้อหาต่างๆครับมาเล่าให้กับทุกคนฟังครับภายใน1ชั่วโมงครับแบบสรุปแบบย่อครับให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้จริงนะครับเนื่องจากนะครับผมเนี่ยได้เอาเนื้อหานะครับในงานสัมมนาหรือว่าเนื้อหาในพอดแคสต์คุณโทนี่ โรบินมาเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำนะครับคุณโทนี่ โรบินเนี่ยให้กับทุกๆท่านได้รู้จักกันก่อนนะครับเป็นการให้เครดิตเขาด้วยนะครับแล้วก็เป็นการบอกว่าเขาเนี่ยเป็นใครครับเขาถึงคิดหลักการหรือว่าเคล็ดลับต่างๆเนี่ยให้กับเราได้นะครับคุณโทนี่ โรบินเนี่ยก็จะเหมือน life coach นะครับแล้วก็เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจของประเทศสหรัฐอเมริกาครับแต่ชื่อเสียงของเขาเนี่ยแล้วก็งานนาหรือว่าคอร์สต่างๆเขาเนี่ยโด่งดังนะครับแล้วก็คนทั่วโลกเนี่ยลงเรียนกับเขานะครับร่วมเข้างานกับเขานะครับก็แนะนำประวัติคร่าวๆนะครับทุกท่านจะได้รู้จักนะครับคุณโทนี่ โรบินเนี่ยเกิดประมาณปีพ.ศ. 2503 ครับซึ่งตอนนี้เขาอายุ 61 ปีนะครับ62 ปีครับ61 ย่าง 62 ครับเขาเป็นคนสัญชาติอเมริกาครับเกิดที่รัฐแคลิฟอร์เนียครับประเทศสหรัฐอเมริกาครับอาชีพของเขาเนี่ยเป็นนักเขียนแล้วก็เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจครับเขาจะถูกรับเชิญนะครับไปตามบริษัทต่างๆนะครับแล้วก็จัดงานสัมมนานะครับทั่วโลกนะครับไปที่ต่างๆครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นตัวจริงในด้านนี้ครับตัวจริง ในด้านของการเป็นไลฟ์โค้ชก็ได้ครับหรือว่าเขาเป็นตัวจริงในด้านของการสร้างแรงบันดาลใจต่างๆครับซึ่งเคล็ดลับที่เขาคิดออกมาแต่ละอย่างครับมีคนนะครับเอาไปปรับใช้นะครับกับตัวเองนะครับเข้างานสัมมนาเนี่ยแล้วหลังจากเข้าเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองครับเป็นคนที่ดีขึ้นหรือว่าเคล็ดลับต่างๆของเขาเนี่ยช่วยทำให้ชีวิตของคนประสบความสำเร็จมั่งคั่งแล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขนะครับทุกๆอย่างครับที่เขาคิดมาเนี่ยหลายๆเคล็ดลับต่างๆนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีครับทุกท่านเนี่ยสามารถไปติดตามคุณโทนี่ โรบินได้นะครับซึ่งผมว่าคลิปฟรีต่างๆคุณโทนี่ โรบินในช่อง YouTube ครับมันเป็นคลิปฟรีที่มีมูลค่ามากครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถฟังแล้วมาปรับใช้กับตัวเองได้ครับเช่นกันครับเช่นเดียวกับเคล็ดลับของวันนี้ครับตั้งใจฟังนะครับแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูครับว่าอะไรที่มันสามารถปรับใช้หรือว่าประยุกต์กับตัวเราเองได้นะครับ ในช่วงต้นนี้นะครับผมอยากจะถามทุกท่านเลยครับที่เข้ารับฟังอยู่นะครับทุกท่านเนี่ยเคยมีความฝันหรือเปล่าครับหรือว่าเคยมีเป้าหมายอะไรบ้างในชีวิตหรือเปล่าครับถ้ามีนะครับตอนนี้ครับณปัจจุบันนะครับทำได้แล้วหรือยังครับแต่ว่าถ้ายังเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับมาร่วมแชร์กันได้นะครับว่าก็ผมว่าทุกท่านนะครับต้องเคยมีความฝันครับแต่ว่าผมว่าทุกท่านเนี่ยต้องเคยมีเป้าหมายในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายในต้นปีการตั้งเป้าหมายของบริษัทการตั้งเป้าหมายของชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเราทุกคนเนี่ยต้องมีอยู่แล้วครับแต่ว่าโอกาสในการทำนะครับมันน้อยครับบางทีเนี่ยเราทำไปทำมาเนี่ยเราเบื่อเราไม่มีแรงจูงใจใช่ไหมครับเราก็ล้มเลิกเราก็ทำตามเป้าหมายเขาบอกว่าคนที่ตั้งเป้าหมายเนี่ยส่วนมาก90%เนี่ยตั้งเป้าหมายในชีวิตกันหมดครับแต่มันมีแค่ 10% นะครับหรือว่าไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำครับที่ทำตามเป้าหมายของตัวเองได้สำเร็จนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูครับสาเหตุที่คนส่วนใหญ่นะครับทำตามเป้าหมายได้ไม่สำเร็จอันนี้เป็นรวม4ปัญหาใหญ่ๆนะครับที่คนส่วนใหญ่นะครับบนโลกใบนี้เลยนะครับมักจะเจอกันครับมันไม่ใช่เราคนเดียวหรอกครับที่เจอปัญหานี้นะครับปัญหาที่1ครับคือยังไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรครับถึงจะไปถึงเป้าหมายนั้นครับคือเวลาเรามีเป้าหมายหรือว่ามีตั้งเป้าอะไรไว้เนี่ยแต่ถ้าเราไม่รู้กระบวนการครับหรือขั้นตอนต่างๆที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นเนี่ยเป้าหมายนั้นมันก็จะดูว่าเป็นไปไม่ได้เป้าหมายนั้นมันก็จะดูเลื่อนลอยหรือว่าเราพูดไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะไม่มีแรงจูงใจหรือว่าวิธีการต่างๆที่จะทำหรือว่าไปถึงเป้าหมายนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ๆครับสำหรับคนที่ตั้งเป้าหมายไว้ครับกระบวนการต่างๆสำคัญมากครับต่อให้เราเนี่ยตั้งเป้าหมายที่มันง่ายหรือว่ามันเป็นไปได้เนี่ยซึ่งเราเห็นแล้วว่ามันเป็นไปได้แต่ถ้าเราไม่รู้กระบวนการหรือวิธีการขั้นตอนต่างๆมันก็จะเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยทำไม่ได้สักทีลงมือทำไม่ได้สักทีเพราะเราไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มจากตรงไหนนะครับขั้นที่1คือตรงไหนขั้นที่2ตรงไหนนะครับเราก็จะทำสเปซสปาครับอันนี้ก็คือปัญหาที่1ครับที่คนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเจอกันนะครับส่วนปัญหาที่2ครับก็คือคิดว่าตัวเองเนี่ยทำไม่ได้ครับเป้าหมายเนี่ยมันอยู่สูงเกินไปครับแน่นอนครับตอนเรามีแรงบันดาลใจหรือว่ามีแรงจูงใจเนี่ยเราจะตั้งเป้าหมายเนี่ยที่เกินตัวนะครับหรือว่าเกินอารมณ์เราตอนนั้นอ่ะมันมาด้วยอารมณ์มันมาด้วยแรงจูงใจเนี่ยเราก็เขียนเป้าหมายไว้เนี่ยอันนี้ก็เป็นไปได้อันนั้นก็เป็นไปได้โหมันเป็นไปได้หมดแต่พอถึงเวลาที่เราจะมาลงมือทำจริงๆอ่ะตอนนั้นเราตั้งไปได้ไงเนี่ยเกินตัวเกินไปนะมันยากเกินไปนะมันอยู่สูงเกินไปนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่2นะครับปัญหานี้ครับเป็นปัญหาที่เจอกันบ่อยมากครับในยุคนี้นะครับถือว่าผมว่ามันมีมาตั้งแต่ยุคก่อนแหละแต่ยุคนี้เราเห็นบ่อยชัดได้มากขึ้นครับนะครับก็คือคนรอบข้างตลกครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยในสิ่งที่เรา อยากจะทำหรือว่ากำลังจะทำพอเราตั้งเป้าหมายอะไรไว้แล้วเวลาเราจะลงมือทำนะครับหรือว่าหลุดเนี่ยพูดเป้าหมายให้คนอื่นได้ยินเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือว่าเขามองเราเนี่ยดูถูกเราเนี่ยเขาก็จะตลกใช่ไหมครับแล้วก็เขาจะไม่ค่อยเห็นด้วยเขาบอกโอ้อย่าไปทำเลยนะครับทำอย่างอื่นดีกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเราไม่มีทุนแบบเขาหรอกหรือว่าเราไม่มีความรู้แบบเขามันเป็นไปไม่ได้เลิกคิดซะเถอะหรือว่าซึ่งปัญหาเนี้ครับพอคนเจอมากๆครับเจอบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเกิดอาการท้อครับแล้วมันก็จะไม่อยากที่จะทำตามเป้าหมายต่อไปนะครับก็อันนี้เป็นปัญหาที่3ครับซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะเจอกันซึ่งถ้าใครเนี่ยเป็นคนที่ไม่สามารถเอาคำพูดด้านลบเนี่ยมาทำเป็นแรงผลักดันได้เนี่ยปัญหานี้ครับสำคัญมากที่จะทำให้เราล้มเลิกครับปัญหาที่4ครับอันนี้เป็นปัญหาสำหรับคนที่เริ่มมีอายุหรือว่าเริ่มมีภาระมากขึ้นนะครับก็คืออายุและภาระของเราเนี่ยมากขึ้นแล้วนะครับเราทำไม่ได้หรอกคนที่เริ่มมีอายุนะครับหรือว่าเริ่มมีภาระรู้สึกว่าไม่อยากจะทำและเป้าหมายนั้นนะมันเป็นเป้าหมายสำหรับความคิดตอนที่เรามีไฟตอนที่เราเป็นวัยรุ่นแต่ตอนนี้อายุของเราเนี่ยเสียเวลาเนี่ยไปกับการคิดเป้าหมายที่มันดูเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับสู้มาอยู่กับโลกความเป็นจริงดีกว่าทำงานตามที่เราต้องการดีกว่าอะไรแบบนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยล้มเลิกเป้าหมายที่เราเคยตั้งเป้าไว้นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่4นะครับซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเจอกันนะครับก็คืออายุของเราเนี่ยและภาระของเรามากขึ้นแล้วนะครับซึ่งปัญหาเนี่ยครับเขายิ่งบอกครับว่ายิ่งเราอายุมากขึ้นเท่าไหร่ครับความเสี่ยงมันก็ยิ่งเยอะแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยกลัวมากขึ้นครับอันนี้เป็นเรื่องปกติของธรรมชาติก็คือเมื่ออายุมากภาระเราก็มากนะครับความเสี่ยงมันก็เยอะครับเป็น4ปัญหาใหญ่ๆนะครับที่คนส่วนใหญ่มักจะเจอกันนะครับใครติดปัญหาตรงไหนเนี่ยสามารถพิมพ์มาบอกได้เลยครับ4ปัญหาเนี้ยไม่ติดหรอกแต่ฉันเนี่ยติดปัญหาอื่นอยู่ก็สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยในช่วงนี้ได้เลยนะครับเราไปที่กุญแจดอกแรกครับที่เราต้องรู้ครับวิธีการครับที่นำเราไปสู่เป้าหมายครับหรือว่าคือ how to ต่างๆครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ strategy ครับขั้นตอนแรกเลยครับหรือว่ากุญแจดอกแรกเลยที่เราต้องมีครับคือวิธีการที่จะนำพาตัวเราไปสู่เป้าหมายครับหลังจากเราเขียนเป้าหมายของเราออกมาแล้วเนี่ยถ้าเราเนี่ยไม่รู้วิธีการนะครับหรือว่าไม่รู้ how to ต่างๆมันก็จะทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายนั้นได้ยากขึ้นหรือว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยจริงไหมครับเหมือนถ้าเราเนี่ยวันนี้อยากจะไปต่างประเทศนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรครับเราต้องรู้ครับว่ากระบวนการหรือว่าอะไรเนี่ยที่จะนำพาเราเนี่ยไปยังต่างประเทศได้เครื่องบินไหมนั่งรถไปได้หรือเปล่าแต่ถ้าเราไม่รู้เลยเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่กับที่นะครับไปไม่ได้สักทีนะครับความฝันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เลื่อนลอยต่างๆครับสิ่งแรกเลยที่จะต้องมีครับก็คือวิธีการครับที่นำตัวเองเนี่ยไปสู่เป้าหมายได้นะครับหรือว่า how to ต่างๆเนี่ยที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้นะครับอะไรบ้างครับที่จะทำให้เราเนี่ยมี strategy นะครับหรือว่า how to ต่างๆเพราะว่าในโลกยุคปัจจุบันนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายครับมันไม่เหมือนสมัยก่อนใช่ไหมครับที่เราจะรู้ข้อมูลอะไรดีๆสักหนึ่งอย่างต้องเริ่มจากอะไรครับไปเข้าห้องสมุดบ้างนะครับกว่าจะหาข้อมูลเจอกว่าจะอ่านจบกว่าจะอ่านครบแต่ละเนื้อหาเนี่ยเราก็ลืมบางทีมันก็ยากเกินไปใช่ไหมครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันหาง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีอะไรครับมี YouTube มีพอดแคสต์ให้เราฟังนะครับมีเพจ Facebook ให้เราติดตามนะครับหรือว่ามีคนเก่งๆเนี่ยออกมาไลฟ์หรือว่าออกมาพูดให้วิธีการต่างๆนะครับหรือว่าหนังสือสมัยนี้มันก็หาได้ง่ายขึ้นนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปร้านหนังสือหรือห้องสมุดแล้ว เรานั่งอยู่บ้านเนี่ยเราอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยเราก็กดสั่งให้หนังสือเนี่ยส่งมาบ้านได้ ซึ่งมันจะตรงประเด็นนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็มีคนออกมาแนะนำหนังสือว่าเนี่ยถ้าอยากรู้เรื่องนี้อ่านหนังสือเล่มนี้สิอ่านหนังสือเล่มนี้สินะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ครับมันหาได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วนี่ครับเป็น 3 อย่างครับที่จะทำให้เราเนี่ยมี strategy หรือว่ามี how to นะครับอย่างที่บอกครับเมื่อเรามีเป้าหมายเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องมีเลยคือกระบวนการที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายคืออะไรพอเราเขียนเป้าหมายแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปครับถ้าเรารู้กระบวนการเราก็เขียนกระบวนการไปเลยครับว่าเราต้องทำขั้นตอนที่ 1 อะไรบ้าง ขั้นตอนที่ 2 อะไรบ้างนะครับระยะเวลาเท่าไหร่นะครับให้เวลากับตัวเองเท่าไหร่แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องไปหาครับมี 3 อย่างที่ผมยกตัวอย่างมานะครับซึ่งอาจจะมีมากกว่านั้นครับวิธีการแรกครับก็คือการอ่านหนังสือครับเพราะว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆครับยิ่งสมัยนี้ครับข้อมูลต่างๆเนี่ยมันมีมากขึ้นครับสามารถหาอ่านได้ง่ายขึ้นครับมันทำให้เราเนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับว่าการอ่านหนังสือหรือว่าการหาข้อมูลในปัจจุบันนะครับเราจะต้องคิดแล้วก็เอามาทบทวนก่อนครับว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจริงหรือเปล่ามันเอาไปใช้ได้จริงหรือเปล่าอีกรอบนึงนะครับหรือว่าเราหาข้อมูลสนับสนุนว่าเฮ้ยทำแบบนี้แล้วมันสำเร็จจริงๆไหมอะไรแบบนี้ครับจะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงข้อมูลที่เป็นของจริงได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเมื่อไหร่ที่เรามีข้อมูลนะครับหรือว่า how to ที่เป็นของจริงเคล็ดลับดีๆเนี่ยอยู่ในมือเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสทำตามเป้าหมายได้สำเร็จหรือว่าเข้าถึงเป้าหมายได้ใกล้ยิ่งขึ้นนะครับ2ครับอันนี้ก็คือการฟังพอดแคสต์ครับหรือการดูช่องทางต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นในเพจ Facebook ครับการดูช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ต่างๆมากมายครับการฟังพอดแคสต์ใน Spotify หรือว่าในพอดแคสต์เองนะครับเดี๋ยวนี้ครับคนทำพอดแคสต์หรือว่าช่องทางต่างๆเนี่ยออกมาให้ความรู้ครับเรื่อง how to ต่างๆเนี่ยเยอะมากขึ้นครับเป็นความโชคดีของเราอย่างหนึ่งครับที่ของฟรีเนี่ยมีเยอะมากครับสมัยก่อนเนี่ยกว่าเราจะเข้าถึงข้อมูลดีๆได้เนี่ยคือต้องทำไงครับเราอาจจะต้องซื้อหนังสือใช่ไหมครับหรือว่าต้องจ่ายเงินสัมมนาแพงๆเนี่ยเพื่อจะไปเข้าถึงข้อมูลได้ใช่ไหมครับซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้อมูลนั้นมันดีหรือเปล่าแต่เขาว่าดีนะครับเราก็ต้องไปเพราะข้อมูลสมัยก่อนมันหาฟังยากนะครับกว่าที่คนเก่งๆเนี่ยจะออกมาพูดนะครับมันก็มีน้อยมากแต่สมัยนี้คนเก่งๆเนี่ยก็ออกมาทำช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ครับหรือว่าช่องทางต่างๆมากขึ้นครับแล้วก็เป็นตัวจริงในวงการนะครับหรือว่าตัวจริงในเรื่องนั้นๆเนี่ยออกมาสอนนะครับออกมาให้คำแนะนำออกมาให้เคล็ดลับเนี่ยต่างเยอะมากครับถ้าเราเนี่ยให้เวลากับตัวเองนะครับคือการไปนั่งฟังพอดแคสต์นะครับถ้าใครไม่มีเวลาอ่านหนังสือนะครับการฟังพอดแคสต์หรือช่องทางต่างเนี่ยก็ช่วยทำให้เราเนี่ย strategy หรือว่ามี how to ได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ช่องทางที่3ครับก็คือการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับจากการลงคอร์สเรียนครับเราอาจจะฟังของฟรีเนี่ยเยอะแล้วเรารู้สึกว่าของฟรีเนี่ยมันทำให้เราไปได้ไกลระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าเราอยากเข้าถึงข้อมูลที่มันลึกขึ้นมันเจ๋งขึ้นหรือว่ามีตัวอย่างให้เห็นมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องไปลงเรียนคอร์สเรียนครับซึ่งถ้าเราอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยเราก็ไปลงเรียนคอร์สนั้นได้ครับอยากทำออนไลน์เป็นนะครับคนเก่งๆก็มาออกมาสอนออนไลน์เยอะครับเราดูคลิปฟรีแล้วมันก็อาจจะได้ระดับนะครับแต่เราอยากไปลงลึกอยากมีคนคอยแนะนำอยากมี mentor อยากมีโค้ชเนี่ยเราก็อาจจะต้องเสียตังค์ไปลงเรียนคอร์สนะครับมันแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ทุนทรัพย์ด้วยเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันฟรีมันก็ดีเยอะแล้วนะครับเขาบอกว่ายิ่งถ้าได้เรียนนะครับกับผู้ที่เก่งจริงๆครับเราจะยิ่งได้เลยครับวิธีการต่างๆที่ดีครับหรือว่าวิธีการที่สามารถนำมาปฏิบัติได้จริงนะครับเราอยากทำขนมเป็นเราก็ต้องไปหาครับว่า คนที่สอนทำขนมเนี่ยเก่งๆมีใครบ้างก็อาจจะเริ่มจากการดูคลิปฟรีของเขาก่อนก็ได้ครับว่าสอนฟรีเนี่ยยังดีเลยถ้าเราเสียตังค์ไปเรียนกับเขาเนี่ยก็อาจจะดีมากขึ้นนะครับอยากทำออนไลน์เป็นก็ไปเรียนกับคนที่ทำออนไลน์เป็นนะครับอันนี้ก็จะเป็น3วิธีการต่างๆนะครับที่จะทำให้เรามี strategy หรือ how to มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งมันอาจจะมีมากกว่านั้นครับก็ลองดูครับว่าอะไรเนี่ยเราถนัดเราไม่ชอบอ่านเราก็ลองฟังดูครับเราไม่ชอบฟังก็แต่เราชอบอ่านก็ลองอ่านครับอะไรที่ทำแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราถนัดเนี่ยก็ลองเลือกวิธีการนั้นครับที่จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้มากขึ้นนะครับเพื่อจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะทำตามเป้าหมายได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับมีเป้าหมายสิ่งแรกนะครับกุญแจดอกแรกที่จะต้องมีครับก็คือ how to หรือว่า strategy กลยุทธ์นะครับวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายนะครับกุญแจดอกที่2ครับก็คือความเชื่อและความคิดต่างๆครับเขาบอกว่าความเชื่อต่างๆเนี่ยหรือความคิดของเราเนี่ยต่อเรื่องนั้นๆน่ะถ้าเราตั้งเป้าหมายไปแล้วนะครับหรือว่าเราฝันไปแล้วเนี่ยถ้าเราคิดว่ามันมีโอกาสเป็นจริงได้มันมีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะสามารถทำได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเรามีเป้าหมายหรือว่าเราตั้งเป้าอะไรไว้แล้วเนี่ยแต่เรามาคิดดูนะครับหรือว่านั่งทบทวนเนี่ยแล้วเราคิดว่าเฮ้ยมันดูเป็นไปไม่ได้เลยเรามีแต่เรื่องลบๆทำไปจะโดนใครด่าไหมจะโดนวิจารณ์ไหมเพราะถ้าเราคิดเรื่องนี้ซ้ำๆครับคิดไปทางลบซ้ำๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยทำตามเป้าหมายไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรานะครับมีความเชื่อว่าเฮ้ยเราตั้งเป้าหมายเนี่ยนี่มันมีโอกาสเป็นไปได้นะเราเห็นช่องทางนะว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้อันนี้คือกุญแจเรื่องความเชื่อครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าเราจะสร้าง story หรือว่าสร้างความเชื่อให้กับตัวเราเนี่ยดีๆได้แบบไหนบ้างนะครับเราไปดูตัวอย่างครับเขาบอกว่าตัวอย่างของการสร้าง story ใหม่ๆนะครับอย่างที่ผมบอกครับเราจะต้องมี story ดีๆครับหรือว่า story หรือว่าเรื่องราวความคิดเนี่ยที่มันมีอยู่ในหัวเนี่ยว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้นะแต่ถ้าเรามี story ที่มันคิดลบเนี่ยเฮ้ยอันนี้ไม่ได้หรอกเราจะมีวิธีการเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับก็คือ story เก่าๆครับที่เป็นเรื่องคิดลบนะครับอันนี้อาจจะเป็นตัวเรานะครับพอเราเขียนเป้าหมายไปแล้วเนี่ยเราก็จะมี story แบบนี้ใช่ไหมครับก็คือคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกไม่เห็นมีคนทำได้เลยเราเขียนอะไรไปเนี่ยคนก็ทำไม่ได้กันเราบ้าหรือเปล่าเนี่ยหรือต่อให้มีคนทำได้อะมันก็มีไม่กี่คนเองคนที่ทำได้เนี่ยเขาก็เก่งๆอยู่แล้วทั้งนั้นเราไม่มีต้นทุนเราไม่มีเวลาเราไม่มีความรู้เราไม่มีโอ้โหไม่มีสารพัดอย่างนะครับอันนี้มันก็คือข้ออ้างต่างที่เราสร้างไว้ให้กับตัวเองครับซึ่งถ้าเราคิดแบบนี้ครับต่อทุกเรื่องที่เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยทำไม่ได้ครับถ้าเรามี story แบบนี้นะครับอยู่ในหัวเรื่อยๆเนี่ยต่อให้เป้าหมายมันง่ายแค่ไหนเราก็จะทำไม่สำเร็จครับเราอยากทำออนไลน์เป็นนะครับเห็นคนนะครับที่ทำออนไลน์สำเร็จเนี่ยเราก็คิดว่าก็เพราะเขาเก่งอยู่แล้วนี่เขามีต้นทุนอยู่แล้วนี่เขามีเงินยิง ad นี่เขามีเงินจ้างกราฟิกจ้างคนเขียนบทความนี่ฉันนี่หน้าตาไม่ดีเลยต่อให้เรื่องราวดีแค่ไหนคนก็ไม่ฟังเราหรอกอันนี้มันคือ story ที่เราคิดลบต่อเรื่องนั้นๆนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปครับเราเนี่ยจะทำตามเป้าหมายอะไรไม่ได้เลยนะครับเราลองมาสร้าง story ใหม่ๆครับสร้างความเป็นไปได้ให้กับตัวเองนะครับหรือความคิดตัวเราเองนะครับก็คือหาตัวอย่างความสำเร็จครับหรือเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่กับคนที่สำเร็จในเรื่องนั้นๆครับแล้วหาข้อดีของคนสำเร็จเนี่ยที่มีเหมือนกับเราครับแล้วผลักดันตัวเองครับไปยังเป้าหมายให้ได้และให้คิดอยู่ตลอดเวลาครับว่าเราทำได้ครับเมื่อกี้ใช่ไหมครับอยากทำออนไลน์เราไปคิดลบใช่ไหมครับเราเปลี่ยนใหม่มีใครบ้างที่ทำสำเร็จเราก็หาตัวอย่างเลยครับ list มา list มาแล้วหรือว่านะครับมีโอกาสเนี่ยเขาเปิดกลุ่มนะครับในกลุ่ม Facebook นะครับกลุ่ม LINE นะครับหรือว่า ช่องทางต่างๆเนี่ยที่เขาพูดคุยกันเนี่ยเรื่องนี้อยากทำออนไลน์นะครับในกลุ่มนี้มีคนสำเร็จออนไลน์เยอะเราก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นเฮ้ยฟังคนนั้นเฮ้ยคนนั้นก็เป็นได้คนนี้เขาก็ทำได้เฮ้ยคนนี้ก็มีช่องทางแบบนั้นเฮ้ยคนนี้ก็สำเร็จคนนี้ก็สำเร็จเฮ้ยทำไมมันสำเร็จเยอะไปหมดเลยแสดงว่ามันก็เป็นไปได้สิอันนี้นะครับมันก็คือการสร้าง story ใหม่ๆกับตัวเราครับเราก็ต้องหาข้อดีบางอย่างครับที่คนสำเร็จเขามีเนี่ยแล้วอะไรบ้างครับที่มีนะครับที่ตัวเราเองมีนะครับก็ลองมาดูครับว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราสามารถปรับใช้กับตัวเองได้นะวิธีการนี้สามารถปรับใช้กับตัวเองได้นะอย่างที่ผมบอกครับพยายามคิดครับว่าเราทำได้นะครับก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็จินตนาการถึงตอนที่เราทำได้หรือว่าตอนที่เราสำเร็จนะครับหรือว่าจินตนาการถึงสิ่งที่เราจะได้รับถ้าเราทำสำเร็จนะครับเราก็คิดเรื่องนี้อยู่เสมอครับเราก็คุยกับคนที่สำเร็จคุยที่เขามีด้านบวกในด้านนั้นนะครับเราจะทำให้เราเนี่ยมี story ที่ดีครับทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจนะครับแล้วก็สามารถเนี่ยมีความคิดแรงจูงใจนะครับในการทำให้ไปถึงเป้าหมายได้ครับ กุญแจดอกที่3ครับที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยให้เป็นไปได้ครับกุญแจดอกนี้ก็คือเรื่องของอารมณ์ครับเรื่องของความรู้สึกครับและปัจจัยต่างๆครับที่ส่งผลต่อตัวเราเองนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเขาจะเรียก state นะครับหรือว่าอีกคำหนึ่งนะครับก็คือ emotion ครับมันคือเรื่องของอารมณ์ครับเรารู้วิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายแล้วเรามี how to และมีกลยุทธ์และเราสร้าง story ใหม่ๆให้กับตัวเองและถ้าเรามีกุญแจ2ดอกเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะสำเร็จแล้วใช่ไหมครับแต่กุญแจดอกที่3ครับมันคือการที่ทำให้เราเนี่ยเก็บพลังเก็บแรงจูงใจครับไว้กับตัวเราเองได้ตลอดเวลาครับก็คือการเก็บครับหรือทำให้พลังกายและพลังใจเนี่ยพร้อมสำหรับเป้าหมายอยู่ตลอดเวลาครับก็คือ keep energy high ไว้นะครับเก็บพลังนะครับเก็บแรงจูงใจให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำเรื่องนี้หรือว่าเรามีพลังในการทำเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลามันก็จะทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับมันมีอะไรบ้างล่ะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเก็บพลังงานหรือว่า keep energy high ไว้ได้นะครับก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่างกายครับแล้วก็การโฟกัส positive ครับเข้างานสัมมนามาเนี่ยออกมาปุ๊บเฮ้ยมีไฟฉันทำได้ฉันทำได้นะครับแต่พอออกมาเนี่ยวันสองวันไฟเริ่มมอดแต่พอถึงเวลานะครับเวลาผ่านไปเรื่อยๆเวลาผ่านไปเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นครับพลังที่เราเคยมีครับค่อยๆเลือนหายไปแรงจูงใจในการทำก็ไม่มีเริ่มหมดพลังเริ่มหมดแรงนะครับโอ้เราก็จะรู้สึกว่าท้อและไม่อยากทำสุดท้ายเป้าหมายก็ไม่สำเร็จสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่อย่างนั้นครับแต่ถ้าเรานะครับเก็บพลังของเราไว้ได้นะครับก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่างกายนะครับแล้วก็การคิดในแง่บวกเข้าไว้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีแรงจูงใจในทุกวันครับตื่นเช้ามาเฮ้ยฉันมีเป้าหมายอยู่ฉันไปทำต่อดีกว่าตื่นเช้ามาเฮ้ยฉันมีเป้าหมายอยู่ฉันไปทำต่อดีกว่าอะไรแบบนี้ครับมันจะทำให้เราเนี่ยมีพลังอยู่ไปเรื่อยๆเลยนะครับเก็บพลังของเราเนี่ยไปได้เรื่อยๆเลยนะครับก็คืออะไรมั้งครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่างกายกันครับว่าพฤติกรรมร่างกายแบบไหนนะมันจะทำให้เราเนี่ยมีพลังอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้เรามาชวนกันคุยกันเล่นๆนะครับคุณคิดว่า ใครมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่ากันครับเขาบอกครับคนที่1ครับบุคลิกภาพไม่ค่อยดีเลยกลุ้มใจอยู่บ่อยๆครับมีความทุกข์มีความเครียดหน้าบึ้งเหมือนคนอมทุกข์คนที่2ครับบุคลิกภาพดีเดินหลังตรงมีความมั่นใจยิ้มแย้มตลอดเวลาครับต่อให้เจอปัญหาเขาก็คิดว่าเฮ้ยเราสามารถแก้ปัญหานั้นได้นะครับเป็นคนที่อาจจะมีความทุกข์อาจจะมีความเครียดบ้างแต่เขาก็แสดงออกในด้านบวกครับคุณคิดว่าคนที่1ครับหรือว่าคนที่2เนี่ยใครมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่ากันครับสามารถพิมพ์มาบอกได้เลยนะครับอันนี้ก็คือการยกตัวอย่างของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับถ้าเรามีพฤติกรรมเหมือนคนแรกเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยหมดพลังกายพลังใจนะครับแรงจูงใจก็หมดง่ายครับเพราะว่าการที่เราเนี่ยไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับไม่รักตัวเองนะครับปล่อยตัวเองเซอร์ๆนะครับหรือว่าไม่ดูแลตัวเองเลยเนี่ยแน่นอนครับพลังที่เราเคยมีครับแรงจูงใจที่เราเคยมีต่างๆเนี่ยมันก็จะหมดลงไปง่ายครับแต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนนะครับเฮ้ยวันนี้เราดูเป็นคนไม่มั่นใจลองฝึกให้ตัวเองดูเป็นคนมีความมั่นใจซิลองฝึกพูดให้ชัดถ้อยชัดคำว่าการเดินนะครับการนั่งลองนั่งให้หลังตรงนะครับมันก็ช่วยได้นะครับหรือว่าการเดินเนี่ยลองเดินให้แบบดูเดินที่ถูกต้องครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่จะช่วยเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เหมือนกันครับคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับอะไรที่ทำให้เราคิดลบนะครับพฤติกรรมไหนที่ทำให้เราเนี่ยส่งเสริมไปด้านที่ทำให้อยู่ในด้านลบเนี่ยเราก็ลองปรับซิว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะครับว่าคนที่2เนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่ากันนะครับอันนี้เป็นเรื่องของพฤติกรรมอย่างเดียวนะครับก็คือคนที่มีความมั่นใจหรือว่าเคยเห็นไหมครับเวลาเราทำงานหรือว่าเราทำงานร่วมกับใครเนี่ยทำไมคนนี้เขาดูมีพลังจังทำไมคนนี้เขาดูว่าเฮ้ยเขามีแรงจังคนรอบข้างเนี่ยเห็นเนี่ยก็ยังรู้สึกเลยครับแล้วตัวเราเองนะครับที่เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีเนี่ยเราก็จะได้รับความรู้สึกเหล่านั้นด้วยครับเราก็จะรู้สึกว่าทำอันนี้มันก็ได้ทำอันนี้ก็ได้อันนี้ก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับวันนี้เราก็ลองย้อนกลับไปดูตัวเองก็ได้ครับว่าเฮ้ยเรามีพฤติกรรมไหนที่เราเนี่ยดูแล้วมันส่งเสริมตัวเองไปทางด้านลบเนี่ยแล้วเราปรับเปลี่ยนมันได้ก็ลองปรับเปลี่ยนมันนะครับเราไปดูในเรื่องของการโฟกัส positive ครับก็คือการคิดด้านบวกนะครับตัวอย่างนะครับมี2อย่างนะครับที่ผมยกตัวอย่างมาเขาบอกอย่างแรกครับการมองหาสิ่งที่จะได้รับครับจากการทำตามเป้าหมายได้สำเร็จครับเราก็นั่งนึกคิดเลยครับเช่นอะไรบ้างล่ะถ้าเราทำตามเป้าหมายได้สำเร็จเราจะได้ด้านดีอะไรบ้างนะครับเฮ้ยถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยโอกาสอะไรต่างๆเข้ามาหาตัวเราเนี่ยเยอะแค่ไหนเราก็พยายามนึกภาพนั้นตลอดเวลาครับอาจจะเขียนออกมาก็ได้ครับหรือว่าอาจจะนึกในทุกๆเช้าที่ตื่นนอนนะครับเช้ากลางวันเย็นนะครับนึกถึงภาพนั้นไว้ครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันจะทำให้เราเนี่ยมีแรงผลักดันเนี่ยที่จะไปถึงเป้าหมายอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับก็คือการทำ dream board ครับถ้าเรานึกภาพอยู่ตลอดเวลาเนี่ยบางทีมันลืมใช่ไหมครับเขาบอกให้ปริ้นภาพ dream board ครับก็คือมีแผ่นกระดาน1แผ่นครับแล้วก็แปะสิ่งที่เราอยากได้ไว้ครับก็คือเราอยากได้รถคันนี้แล้วก็แปะรูปรถครับอยากไปเที่ยวต่างประเทศอยากไปประเทศนี้แล้วก็แปะรูปต่างประเทศไว้ครับเฮ้ยเรามีชีวิตที่ดีขึ้นมีบ้านหลังนี้แล้วก็แปะรูปไว้ครับพอเราเห็นรูปเหล่านั้นซ้ำๆครับมันจะทำให้เราเนี่ยเห็นด้านบวกอยู่ตลอดเวลาครับสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะเป็นแรงผลักดันเราครับแล้วก็เอา dream board นะครับตั้งไว้ในที่ที่เราเนี่ยเห็นได้ชัดครับเราจะมีแรงจูงใจอยู่ตลอดเวลาครับแต่ถ้าเราไม่เห็นภาพเนี่ยครับเป็นไงครับวัน2วันเดือน2เดือนเราก็เริ่มเลือนหายครับแรงจูงใจต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะได้รับมันก็หายไปครับสุดท้ายเราก็ทำตามเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปไม่ได้อยู่ดีครับถ้าเราอยากทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้เนี่ยสิ่งแรกเลยครับต้องคิดเลยครับว่าเฮ้ยถ้าเราสำเร็จเนี่ย เราจะได้รับอะไรนะครับ ตัวอย่างที่2ครับก็คือให้เราเนี่ยให้ความหมายบวกๆกับอุปสรรคที่เราเจออยู่ครับสมมติครับวันนี้เราลงมือทำไปแล้วมีแรงจูงใจเลยแต่ถ้าเราเจออุปสรรคบ่อยๆเนี่ยแล้วเราไม่คิดบวกกับมันเนี่ยเครียดไม่อยากทำหมดไฟหมดแรงนะครับสุดท้ายก็ล้มเลิกใช่ไหมครับแต่ถ้าเรานะครับให้ความหมายบวกๆกับอุปสรรคมันเนี่ยเช่นนะครับเท่านี้ครับเราอยากฝึกภาษาครับเราอยากเก่งเรื่องภาษานะครับเมื่อเราเจออุปสรรคเนี่ยเราก็อาจจะต้องคิดบวกกับอุปสรรคครับเช่นนะครับถ้าเราไม่เก่งเรื่องภาษาครับให้เราให้ความหมายกับอุปสรรคนะครับว่าขนาดเราไม่เก่งเรื่องภาษานะชีวิตเรายังดีขนาดนี้เลยหรือว่าเรายังมีรายได้ขนาดนี้เลยแต่ถ้าเราเก่งภาษาขึ้นล่ะรายได้นะครับโอกาสหรือว่าสิ่งดีๆต่างๆมันจะมีมากขึ้นขนาดไหนมันจะเป็นแรงจูงใจครับทำให้เราเนี่ยอยากทำเป้าหมายนั้นนะครับเจออุปสรรคเนี่ยเราก็อยากเอาชนะนะครับเหมือนเราผ่านด่านนี้ได้เนี่ยเราจะเก่งขึ้นนะเราจะได้รับสิ่งต่างๆมากขึ้นนะอันนี้มันคือการให้เราเนี่ยโฟกัสอยู่ในสิ่งที่ดีนะครับก็คือการให้ความหมายบวกๆกับอุปสรรคที่เราเจอนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าใครเนี่ยอยากจะโฟกัส positive นะครับหลังจากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในข้อแรกแล้วเรามาโฟกัส positive ก็คือการทำ dream board หรือว่าการนึกสิ่งที่จะได้รับถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับก็2ครับก็คือการให้ความหมายบวกกับอุปสรรคนะครับเมื่อเจออุปสรรคนะครับก็ลองเอาไปคิดบวกกับอุปสรรคดูครับผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันไม่ใช่การหลอกตัวเองครับมันคือการทำให้เราเนี่ยภาพที่มันดีมากยิ่งขึ้นครับแล้วมันจะเป็นการเก็บพลังนะครับทำให้เราเนี่ยมีแรงจูงใจครับมีแรงบันดาลใจในการทำตามเป้าหมายต่อไปก็อันนี้ครับเป็นตัวอย่างนะครับของการโฟกัส positive ซึ่งมันอาจจะมีมากกว่านี้นะครับก็ลองไปหาดูได้ครับถ้าใครรู้สึกว่า2อันนี้มันยังไม่พอนะครับก็ลองไปหาเพิ่มดูได้ครับสรุป3กุญแจสำคัญนะครับในการเปลี่ยนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับกุญแจดอกแรกครับที่เราต้องมีเลยคือ strategy ครับวิธีการครับที่จะนำตัวเองเนี่ยไปสู่เป้าหมายครับและ how to ต่างๆครับอย่างที่ผมบอกครับต่อให้เป้าหมายเนี่ยมันคือการไปดวงจันทร์นะครับแต่ถ้าเรามี how to เรามีวิธีการที่จะนำตัวเองเนี่ยไปดวงจันทร์ได้เป้าหมายมันก็จะเป็นไปได้ครับแต่เป้าหมายถ้ามันง่ายเกินไปนะครับแบบว่าเรื่องง่ายๆนะครับเรารู้ว่าเราทำได้อยู่แล้วแต่เราไม่มีวิธีการเป็นไงครับต่อให้มันเป็นเรื่องที่ง่ายแค่ไหนครับมันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อยู่ดีครับกุญแจดอกที่2ครับก็คือการสร้างสตอรี่ครับการสร้างความเชื่อและความคิดต่างๆเนี่ยในมุมบวกตลอดเวลาครับเฮ้ยเราไปได้เฮ้ยเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยเราทำได้นะเฮ้ยคนนี้ก็สำเร็จนะเราเรียนรู้ได้จากเขานะเฮ้ยคนนี้ก็สำเร็จนะเราเอาวิธีของเขามาปรับใช้ได้เฮ้ยมันเป็นไปได้เห็นไหมเนี่ยใครเขาก็ทำมันได้อันนี้คือการสร้างสตอรี่ความเชื่อและความคิดต่างๆบวกครับก็ลองไปดูครับกุญแจดอกนี้ก็สำคัญนะครับกุญแจดอกที่3ครับที่จะทำให้เราเนี่ยทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้นะครับก็คือ state ครับหรือว่าวงเล็บไปด้วยครับคือ emotion ครับก็คืออารมณ์นะครับความรู้สึกและปัจจัยต่างๆครับที่ส่งผลต่อตัวเราเองครับอารมณ์ความรู้สึกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีวิธีการและมีเรื่องราวดีๆแล้วเราต้องมีอารมณ์ที่ดีด้วยนะครับเก็บอารมณ์ที่แบบเป็นพลังนะครับในด้านบวกเอาไว้นะครับหรือว่าความรู้สึกของเราเนี่ยในด้านบวกเข้าไว้ก็คือเก็บพลังงานไว้นะครับให้ได้นะครับและปรับเปลี่ยนปัจจัยต่างๆรอบข้างไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับเราคิดลบก็ลองคิดบวกนะครับพฤติกรรมต่างๆเนี่ยส่งผลไปทางด้านลบเราก็ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูนะครับ แล้วผมว่ากุญแจ3ดอกเนี่ยแหละครับที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็เป็น3กุญแจง่ายๆครับที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองไปปรับใช้กับตัวเองดูนะครับแล้วผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ครับมันจะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้นะครับถ้าเอาไปลงมือนะครับหรือว่าเอาไปปรับเปลี่ยนปรับประยุกต์ให้เข้ากับตัวเองครับอันไหนดูแล้วมันทำได้ยากก็ลองทำวิธีอื่นนะครับลองหาวิธีการที่มันสามารถเข้ากับตัวเองได้ครับผมว่าทุกท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้นะครับนี่แชร์ความคิดกันเล่นๆในช่วงท้ายนะครับบอกว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่ครับกับประโยคที่ว่ามนุษย์สามารถเป็นได้ทุกอย่างที่เขาอยากจะเป็นเพราะเหตุใดครับถ้าไม่เห็นด้วยเพราะเหตุใดผมก็ตอบในความคิดของผมนะครับซึ่งเป็นความคิดของผมนะครับไม่มีผิดถูกครับผมว่าคนเราเนี่ยจะรู้ได้ไงครับว่าสามารถเป็นได้ทุกอย่างอย่างที่เขาอยากจะเป็นหรือเปล่าผมว่าสิ่งสำคัญเนี่ยมันคือการลองทำครับการลองเรียนรู้ครับการลงมือทำครับบางคนที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้เขาก็จะมีเหตุผลด้าน DNA ด้านยีนนะครับด้านกายภาพต่างๆมาพูดกันนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมเราไม่สามารถเป็นได้ทุกอย่างที่เราอยากเป็นหรอกแต่ในมุมมองของผมครับว่าเราเป็นได้ครับแต่สิ่งสำคัญครับมันคือการเราได้ลองลงมือทำหรือยังครับเราได้ลองเรียนรู้หรือยังเราได้ลองแบบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือยังนะครับเฮ้ยเราอยากทำสิ่งนี้ถ้าเราไม่ได้ลงมือทำมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าเราเนี่ยอยากเป็นนะครับอยากทำอาชีพนี้นะครับถ้าเราได้ลองลงมือทำเนี่ยผมว่าเฮ้ยอันนั้นแหละมันจะเป็นคำตอบให้กับตัวเราเองครับว่าเฮ้ยเราสามารถทำได้ไหมหรือว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้นะเรื่องนี้เราไม่ได้เลยเราก็จะได้ไปทำเรื่องอื่นนะครับหรือว่าเอาเวลาไปพัฒนาในด้านที่เราถนัดสำคัญครับสำคัญอยู่ที่คุณได้ลองทำหรือยังครับอย่างที่คุณอยากจะเป็นหรือเปล่านะครับผมว่ามันทำให้เราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้นะครับต่อให้เราไม่สำเร็จเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยดีขึ้นเก่าๆได้แล้วครับ โอเคครับมาช่วงท้ายครับผมวันนี้ขอแนะนำหนังสือคุณในอนาคตครับต้องขอบคุณตัวเองที่อดทนสู้ในวันนี้นะครับอันนี้เป็นช่วงท้ายนะครับก็แนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับผมว่าเป็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องราวแรงบันดาลใจเนี่ยจากประเทศจีนนะครับโดยนามคนเขียนเนี่ยนามปากกาคือคุณทั้งมู่นะครับผมว่าเป็นหนังสือที่อ่านแล้วเนี่ยได้แรงบันดาลใจตลอดเวลาเลยครับคนที่บอกว่าขาดแรงบันดาลใจหรือว่าหมดไฟเนี่ยผมว่าถ้าได้อ่านเล่มนี้ครับทุกเรื่องราวในนี้ครับมันเยอะเต็มไปหมดครับเป็นเรื่องเล่านะครับที่จะทำให้เราเนี่ยมีไฟครับทำให้เราเนี่ยคิดบวกกับตัวเองครับแล้วอยากจะสู้นะครับอยากจะอดทนสู้ในวันนี้ครับเขาบอกว่านะครับหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองในปัจจุบันแล้วนะครับชีวิตในอนาคตเนี่ยมันก็ย่อมมีโอกาสที่ดีกว่าเดิมอยู่เสมอนะครับเมื่อถึงวันในอนาคตนะครับคุณต้องกลับมาขอบคุณตัวเองในวันนี้ครับที่อดทนสู้ครับคิดบวกกับตัวเองนะครับลงมือทำอยู่สม่ำเสมอนะครับแล้วจะทำให้คุณในอนาคตครับที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะรู้สึกขอบคุณตัวเองครับที่อดทนสู้มาครับอันนี้ก็เป็นหนังสือที่ผมอยากจะแนะนำนะครับซึ่งใน C1 เนี่ยผมก็ยังเห็นว่ายังมีขายอยู่นะครับแต่เล่มนี้ประมาณ5ปีได้แล้วครับแต่ผมยังเห็นว่ายังมีของในสต็อกนะครับไม่ว่าจะเป็น C1 9 in ต่างๆเนี่ยยังมีเล่มนี้อยู่นะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อดูได้ครับเรื่องราวสั้นๆหรือว่าเรื่องราวที่เป็นชีวิตจริงเนี่ยเขาเอามาเขียนในเล่มนี้มันทำให้เราเนี่ยได้เห็นมุมมองต่างๆเยอะขึ้นครับแล้วผมว่าทุกท่านเนี่ยจะมีไฟครับหลังจากอ่านจบหนังสือเล่มนี้นะครับก็ลองไปหาอ่านได้นะครับคุณโทนี่ โรบินนะครับบอกว่า เราสามารถเปลี่ยนตัวเองได้นะเราสามารถทำได้เราสามารถมีได้และเราสามารถอยากจะเป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็นได้อย่างที่ผมบอกครับอย่างที่ผมชวนคุยในช่วงเมื่อสักครู่นะครับกับคำถามเมื่อกี้ครับสำคัญคือการลงมือทำครับว่านะครับอย่างที่คุณโทนี่ โรบินบอกครับเราเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้นะอย่าไปยึดติดว่าเราเปลี่ยนไม่ได้เราสามารถทำได้เราสามารถมีได้คนอื่นมีบ้านเราก็อยากมีได้คนอื่นมีรถเราก็อยากมีได้คนอื่นมีชีวิตที่ดีทำไมเราจะมีไม่ได้เราสามารถมีได้และเราสามารถอยากจะเป็นในสิ่งที่เป็นได้ครับอยากทำอาชีพนี้ก็ลองทำสิอะไรแบบนี้ครับอยากทำออนไลน์เก่งก็ลองลงมือทำสิครับทำไปเรื่อยๆครับสำคัญที่สุดครับคือการลงมือทำครับต่อให้เราเรียนรู้ต่างๆเนี่ยมาเยอะแยะแค่ไหนครับแต่ถ้าเราไม่เลือกที่จะลงมือทำนะครับเราก็ไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จครับย้ำอีกครั้งครับเราสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้เราสามารถทำได้เราสามารถมีได้และเราสามารถเป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็นได้นะครับอันนี้เป็นคำพูดของคุณโทนี่ โรบินนะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามฟังกันมาจนจบนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของตัวเองนะครับตามเป้าหมายของตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่เป้าหมายที่คนอื่นยัดเยียดมาให้นะครับเราชอบแบบไหนเราอยากเป็นอะไรนะครับเราอยากทำอะไรก็ลองทำดูนะครับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับแล้วก็ภูมิใจในตัวเองในทุกๆเช้านะครับที่ตื่นมาหรือในทุกๆวันที่ตื่นมานะครับขอบคุณนะครับแล้วเจอกัน EP หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ